สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ กราฟทองแท่ง day จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะ มีแรง buy ค่ะ วันนี้มองว่ากราฟทองมีโอกาสเป็นราคาขึ้นต่อค่ะ เมื่อคืนมาถึงเป้าหมายเรียบร้อยค่ะ ที พี ราคา หนึ่งแปดสองสอง นะคะสำหรับ วี ไอ พี ก็กำไรเบอร์วังนะคะ ยินดีกับทุกกำไรค่ะ ยินดีกับทุกความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะคะวันนี้มีแรง buy ไปดู เอช สี่ นิดนึงค่ะสำหรับ เอช สี่ นั้นนะคะ อยู่ area โซนต้านเล็กๆค่ะ และนี่คือต้านของเขานะคะทุกคนนะคะต้านของกราฟทองนะคะนี่เลยนะคะ ราคา หนึ่งแปดสองเจ็ด ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ วันนี้คือโซนต้านค่ะ กรณีกราฟมาเจอตรงนี้นะคะ จะมีคน sell นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอช หนึ่ง ว่าอย่างไร เอช หนึ่ง นะคะกำลังกอดตัวอยู่นะคะ ยังกำลังเบรกอยู่ที่ราคา สองสิบสอง ซึ่งตรงนี้ สองสิบสอง ก็จะเป็นต้านหนึ่ง แต่ว่าต้านนี้นะคะ อาจจะมีการย่อลงมาเพื่อนะคะมารับออเดอร์เรานะจ๊ะ นี่คือโซนแนวรับของกราฟทองค่ะ วันนี้ถ้าเราจะเทรดหน้า buy เราต้องนะคะ มารอ buy ที่แนวรับนะคะ พอกราฟทองนั้น area สองสองนั้นอาจจะมีการย่อลงมานะคะ อ่า นี่คือแผนการเทรดของกราฟทองวันนี้ค่ะนะคะ แนวรับมอง buy นะคะ แนวก็แนวต้านค่ะสำหรับ เอช สี่ นะคะมอง sell ค่ะนะคะสำหรับเทคนิคการเทรดวิธีการเทรดนะคะ เหตุผลต่างๆ จุดเข้า buy เข้า sell แนวรับแนวต้าน ตรงที่มองจุดนี้โค้ชแพมจะสอนไว้ในคอร์สเรียนนะคะสำหรับใครที่ต้องการความรู้นะคะแบบละเอียดแบบว่าเข้าใจทำไมตรงนั้นตรงนี้แล้วก็นะคะต้องการให้โค้ชแพมเป็นโค้ชเป็นครูนะคะ ในการแนะนำการเทรดนะคะ แนะนำวิธีการจุดเข้าทำกำไรต่างๆเนี่ยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ เอ็ม เอ็ม วาย เลขเก้าห้าตัว หรือว่าแพมมี่เก้าห้าตัว หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือธนโรจน์นะคะสองสามสี่ หรือโค้ชธนโรจน์นั่นเองสำหรับใครที่สนใจวิธีการเทรดเทคนิคการเทรดนะคะ เพราะว่านะคะตรงนี้นะคะเราจะสอนไว้ในคอร์สเรียน และก็สำหรับใครที่ต้องการเรียน private เทรดทองทุก time frame รุ่น หก นะคะจะจัดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะตอนนี้นะคะเรารับรุ่นละ สามสิบ คนเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็น หนึ่งใน สามสิบ คนของรุ่น หก นะคะก็นะคะทักไลน์มาได้นะคะ แล้วก็นะคะไวๆนี้ค่ะสำหรับ วี ไอ พี นะคะลูกศิษย์นะคะเฉพาะลูกศิษย์เท่านั้นนะคะกับทริปเที่ยวเทรดทองรุ่น สอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่จะพบกันในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็คือสัปดาห์หน้า อังคารพุธพฤหัสศุกร์สัปดาห์หน้าค่ะ เราแพ็คกระเป๋าขึ้นเหนือไปอีกครั้งค่ะ กับทริปเที่ยวเทรดทองนะคะทริปนี้นะคะจะให้เฉพาะลูกศิษย์ที่ลงคอร์สเรียนกับโค้ชแล้วเท่านั้น และอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โค้ชแพมจะไปอัปเดตเทคนิค โค้ชธนโรจน์จะไปให้ความรู้นะคะ และก็พาเทรดหน้างาน พาการอ่านกราฟหน้างาน และก็เรียนรู้หน้างานเพื่อเข้าทำกำไรในหน้างานค่ะ ทริปนี้นะคะ ความสุขความสนุกและก็นะคะความรู้นะคะ รอท่านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่อ่าอ่า ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็แพ็คกระเป๋าไปเจอกันที่จังหวัดเชียงใหม่ และสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์โค้ชส่วนตัวได้นะคะสำหรับทริปเที่ยวเทรดทองอยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ เฉพาะลูกศิษย์โค้ชแพมเท่านั้นนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอให้ท่านปลอดฟ้าสดใสกำไรทุกวันขอให้ท่านนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยขอให้ท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็มีความสุขในการเป็นเทรดเดอร์และประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ